อยากใช้ไหมขัดฟันแต่ใช้แล้วเลือดออกแบบนี้ปกติไหม วันนี้มาดูคลิปนี้กันค่ะ ถ้าเลือกใช้แบบเส้นนะคะ เราสามารถพันนิ้วกลางแล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับไว้ หรือจะผูกปลายเป็นวงกลมก่อนใช้ก็ได้ค่ะ โดยที่เราจะสอดไหมขัดฟันและโอบฟันไว้ และค่อยๆเลื่อนไปที่ร่องเหงือก จากนั้นก็ถูเบาๆ สามารถทำแบบนี้ทั้งแบบเส้นและแบบก้านให้ครบทุกซอกทุกซี่ ถ้าใครใช้แล้วเลือดออกนั่นเป็นเพราะเรามีคราบพลัคสะสมอยู่ ให้ใช้ไปเรื่อยๆเหงือกจะแข็งแรงขึ้นค่ะ และสำหรับคนที่จัดฟันก็จำเป็นต้องใช้ไหมขัดฟันเหมือนกันนะคะ ซึ่งวิธีการก็ทำเหมือนฟันปกติทั่วไปเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องสอดไหมขัดฟันเข้าไปใต้ลวดก่อน ถึงจะเข้าไปในซอกฟันได้ และเลือกใช้ไหมขัดฟันสำหรับคนจัดฟันเท่านั้นค่ะ และใครที่อยากใช้ water floss ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เราสามารถเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ ดีกว่าไม่ใช้เลย และการใช้ไหมขัดฟันนะคะ เราจะใช้อย่างน้อยวันละ 1 ครั้งก่อนแปรงฟันก่อนนอน ซึ่งข้อดีจะช่วยกำจัดเศษอาหาร ช่วยป้องกันฟันผุ และลดการสะสมของหินปูน เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้ไหมขัดฟันกันด้วยนะคะ